หว่า อย่าลืมอย่าลืม อยู่ไหนวะ เกินไปละ เฮ้ยนั่นมันอยู่ไหนวะ โอ้โห ทุกคนดูสิครับ skill ปืนใหม่อ่ะ ฮัลโหลโยทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นปืนที่อยู่หน้าล็อบบี้ตรงนี้นะ เพราะว่าเรา cast ไปแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่ดูกลับไปดูได้นะครับนี่เรามาอยู่ในส่วนของชุด Gold Royal นะครับผมที่เราสุ่มไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ ซึ่งเราก็ได้ใส่มาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ Mac10 ซึ่งเพิ่มระยะบวก 2 แม่นยำบวก 1 แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ปืนมันเล็กซะจริงๆ ก็ปืนนี้เหมาะสำหรับการลูดหัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของปืนกันเลยเนาะ skin เก่าจะไม่มีอะไรเลยเนาะก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงาน original นะครับ ค่าสถานะของปืนก็จะอยู่ที่บวกระยะ 2 บวกแม่นยำ 1 แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ 1 นะครับ ก็สำหรับในวันนี้เราจะเอาไปลง 4v4 กันสักหน่อยเนาะ เห็นเขาบอกว่ามันลูดหัวกันง่ายนะครับ ปืนเนี่ย ปกติก็เล่นแต่ MP5 MP4 อะไรอย่างเงี้ยครับน้องๆ มาฮะทุกคนมาอยู่ใน 4v4 ก็สำหรับเกมแรกเราจะไม่ซื้อปืนเช่นเคยนะครับ ยิงกันยับเลย อุ้ยนี่ไง แตกหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ขอซ้ำก่อน เดี๋ยวไม่ได้คิว เดี๋ยวไม่ได้คิว เรียบร้อย ไม่ได้คิวก็ไม่ได้ตังค์สิจ๊ะ เอ้ย ตายหาละ ไหนวะ ตามมาบ่นี่ นี่ไง โอ้ โอ้ อ้าว ปัง โอ้ อ้าว โอ้ มา เรามาดู skin ปืนกันสักหน่อยดีกว่า เอาเลิกเอาชัยหน่อยสักแม็กหนึ่ง กระสุนเหมือนจะมีให้สัก 3-4 แม็กเค ก็จะเป็นปืนระยะใกล้นะครับนะ ถึงจะบวกระยะขึ้นมา 2 ก็เถอะ มันเหมาะกับระยะใกล้แบบต้องชาร์จอะไรอย่างเงี้ย ระยะประชันชิดกับตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องๆ ไหนลองดิเฮ้ย เอาเรื่อง แตกหนึ่งเฮ้ย สวยจัด สงสัยเราต้องรีบวิ่งไปหากระสุนเพิ่มแล้วล่ะ วินี่ไง เข้าไปช่วย เข้าไปซอยมูก่อน เอ้าคานไปไหนแล้ววะเพื่อนรีบไปไหนแล้วนะ มาละ อย่าให้เจอตัว มาหลายทางจังวะ เดี๋ยวนะ หลายทางเกิน2-1 2-1ไม่ถือว่าลุม หรือเปล่ากลัวลูกอีตุ๋ย นี่ไง โอ้ ว่าแล้วลูกอีตุ๋ยใครๆเขาก็รู้กันว่าช่องเนี่ยเวลา cast ในโทรศัพท์เขาก็เหมือนไก่คนหนึ่งอ๋อโหยดูสิมีปีกออกมาด้วยคุณผู้ชมเราต้องโชว์ step skin ใหม่กันสักหน่อยละ ไม่ได้การละ skin ดีฝีมือกระโปกอย่างนี้ก็ไม่เอา นี่ไง แตกหนึ่ง first blood ไป เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห เจอลุยตุ๋ยทุกรอบเลยนะ สวยงามหำ เฮ้ย เอาว่ะคมจัด ยังไงก็ได้ขออีชมพูขออีชมพู เฮ้ย หมันมานานละหมันมานานละ วิยืนทำอะไรน่ะ หลุดเหรอ โอ้โหดูสิครับน้องๆ skin เนี่ยระยะไกลโคตรมัน ไอยิงโคตรแรงเฮ้ย ว่าหลบทันแล้วนา ซอยแน่ซอยแน่ซอยข่อยแน่ เอ้ย โอ้โห วิ่งอ้อมไปโดนระเบิด นั่นแหละเพื่อนอยากได้ชัยชนะมันต้องทำอย่างนี้แหละ จัดไปดีกว่า เฮ้ยเรานี่ความหวังสุดท้ายของทีมนี่หว่า อย่าลืมอย่าลืมอยู่ไหนวะ เกินไปละ เฮ้ย นั่นมันอยู่ไหนวะ โอ้โหทุกคนดูสิครับ skill ปืนใหม่อ่ะ โอ้โหผมไม่อยากจะอวยเลยนะเว้ยจริงๆ หนักใจว่ะเล่นปืนโกงชาวบ้านเขาน่ะถือ skin ปืนใหม่2กระบอกครับมีปีกด้วย โอ้โหไม่มี skill โคโน่เมื่อกี้ตายห่าไปแล้วจริงๆ 2-2 เกมตึงจัด จะเอ๋เบบี เจ๊เอ๋เบบี ทำอะไรครับนี่ เจ๊เอ๋เบบี อ้าว แย่จังได้แค่ช่วยฮัลโหล มีคนหลุดครับหมอ เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน อ้าว มันไม่ได้ตายเพราะระเบิดผมเหรอวะ แย่จัง แบบลงแรงโดน 2-0 มาเจอ 3-2 นี้ก็หัวร้อนเหมือนกันนะครับน้องๆเราพูดเยอะไม่ได้อีกกลัวไม่ได้ MVP ว่ะ นี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอ้า last kill ครับผม เขาเรียกว่า last shot last shot อีชุดชมพู อีชุดชมพู เป็นไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวมึงมาจากไหนอีกเนี่ย โอ้โห บนระเบียงเลยเหรอ มาสักไกลเชีย 4-1 แล้วก็ล้มอีกหนึ่ง อ่ะจัดไป 4-1 เต็มๆถ้าไม่มีอะไรพลาด เกมนี้ผมต้องชนะโอ้โหแล้วเป็นคนคิวคนสุดท้ายซะด้วย ใส่กระเป๋าแม็กลาเล่นแล้วก็ใช้ skin ดีใจแม็กลาเล่นหน่อยละกัน MVP MVP M โอ้ วิ่งมากระโดดดีใจพร้อมท่าทางขนาดนี้เรียบร้อยครับธรรมดาครับคิวคนเดียว9ตัวโอเคครับทุกคนก็สำหรับ skin Mac10 นะครับผมหรือว่า Mac10 ก็มีความคิดเห็นมีความรู้สึกยังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับถือปืนโชว์อีกรอบโอเคปิดคลิปได้จุกรู